หนึ่งสอง
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
โมละกันอะ
เป็นคำตอบที่
โม
ผิดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ ใครอะ ใครอะ
พี่ตาหวาน
หูยตาหวานทำเสียงแบ๊วเลยอะ
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
เด็กขี้แงคนนั้น ไอ้เจ้าปัน
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องค่ะ
เก่งมาก ใช่ทุกคนเก่งมาก
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
น้ำใสอะน้ำใส
ยืนยันนะคะ
ยืนยันแบบไม่มั่นใจเท่าไหร่อุ้ยนี่บอกคุณไข่จริง
เป็นคำตอบที่
ยากเนาะใช่ยาก
ถูกต้องค่ะ
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
โอ้โหอันนี้โคตรชัดอะ คุณทายว่าคุณไข่อะ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
หนูจะเฉลยแล้วคุณจะได้ศูนย์คะแนนเอาไปเลยค่ะ ไข่ดาว
เฮ้ยร้องเหมือนไข่จริงๆอะคือ
เฉลยคือ น้องนิวค่ะ
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
โม
ผิดค่ะ
ว้าย เป้เหรอ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ปอน
โอ้โห
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
มาอยู่
ดูรีพีทอะ มาอยู่
อุ้ย เออ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เฮ้ยผิดเหรอ
เฉลยนั่นก็คือ นิกกี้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 
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
ก็เป็นน้องสตางค์ใช่ไหมคะ
ผิดเนี่ยเลยดูคน <laughs> ที่มั่นใจ
เป็นคำตอบที่
ไป
ถูกต้องค่ะ
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
เอาเป็นไมยูดีกว่า
มาอยู่นะ
เอาเป็นไมยูดีกว่า โอเค
เป็นคำตอบที่ ทุกคนก็ตอบมาอยู่นะเนี่ย ผิดค่ะ
เฮ้ย เพลงมันพาทุกคนเสียงไปอย่างนี้หมดเลยอะยาก
คือน้องนาย
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
ไอเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยน ไม่ใช่มินมิน เอ้ยหรือมินมินเหรอวะ มินมิน เออ มินมินก็มีความเพี้ยนตายได้เหมือนกัน
ผิดค่ะ เฉลยค่ะ
ใคร
ก็คือหนูเอง หนูเสียใจมากเพราะว่าหนูหาคนอีกคนหนึ่งไม่ได้แล้ว เอ้ยหาได้หาได้แต่ว่าน้องไม่ร้องส่งมาให้ น้องบอกว่าไม่ได้จริง
ครูไม่อยากทายว่าเจนหรือใครถูกเดี๋ยวเจนเสียใจแต่ครูบอกว่าเพี้ยน
อยากจะรู้เวลาที่ใกล้เธอจะเป็นอย่างไรผู้ชายที่กล้ามโตเธอได้จับ
เอ้ยแต่ก่อนก็ได้อยู่นะ
ๆอ่ะครูต้องตอบ สิบ เก้า
ตอบตามทาว่าก่อน
มั่นใจนะครู
มั่นใจว่ายังไงก็ต้องเลี้ยงหนูอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ถูก <laughs> มั่นใจแบบนี้ได้ไหม
โอเคค่ะ งั้นเฉลยเลยว่า ถูกต้องค่ะ พี่ก่อน
เย้ โหแฟนคลับเก่งมากเลยอะ